กาแฟเขาอร่อยอยู่ตัว ท่านดื่มกาแฟยัง หนูว่าไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่ก่อนมาหนาวเลยแหละ ใช่ วันนี้มางานบุญนะคะ ทำบุญอุทิศให้กับบุพการีนะคะ ที่เป็นมารดาของท่านพระอาจารย์นะคะ ที่อยู่ในเครือข่ายการทำงานเดียวกัน วันนี้อาจารย์ก็เดินทางมาตั้งแต่ตี 5 นะคะ เพิ่งทานข้าวต้มเสร็จเมื่อตะกี้ ก็เดี๋ยวมานั่งจิบน้ำชากาแฟนิดนึง เพราะว่ารอพระคุณเจ้านะคะ ที่จะเดินทางมาประมาณ 4-5 วัดนะคะ 3-4 วัดที่จะเดินมาสวดมนต์นะคะ เดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ภาคเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 6 โมง 2 นาทีนะคะ 6 โมง 2 นาที โยม ฉันยังไม่เคยเห็นท่านเป็นโยม
เดี๋ยวก็ได้เห็น
มันจะดีไหม
ดี
เดี๋ยวก็ได้เห็นหมดเลย
ถ้าไม่ดีล่ะ
ดีก็ถือว่าเป็นอัปมงคล